สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ
มื้อไปพี่น้องเอ้ย วันนี้ซักผ้าก่อน
เดี๋ยวมาถามคุณย่าพานะคะ
ซักผ้าซักแพรก่อนเสื้อผ้าหลายอ่ะ เออหนาว
ว่างในย่ามื้อนี่ไปบ่จำปาดงนั่น
บ่บ่ไปดอกมื้ออื่นยังไป
บ่มื้อนี้ทำภารกิจซะก่อนแม่นบ่
อืม อืม
มีภารกิจบ่มื้อนี้
มีภารกิจหลาย
อ๋อขอสำระซะก่อนเนาะ
อืม อืม
มื้อมื้ออื่นจั่งไปเนาะ
เออ
โอเคซั่นนะ
ไปหาเก็บดอกแคเก็บอิหยังเขาเลยบอกเขาไปสีเลยบอก
โอเคนี่แหละค่อยออกไปนะข้อยสิแวะไปบอกเพิ่นแหม่เออ
เออ มีแนวไปตอนเพิ่นได้ไหมเว้ย
อ๋อมื้อนี้ย่าสิไปเก็บผักเก็บหญ้าซะก่อนเนาะเออเออ
อืม มื้อแรก
แม่นแม่นผัก
ดอกแคอืม
ผักศอกผักชีเฮามื้อนั้นเนาะอืมเก็บไปฝากเพิ่นเนาะ
ดอกแคดอกข้ามมันนั่นแหละอืมมื้อนี้ยังไปแต่โต
แม่นแม่นไปถอนผัก อืม
เอาไปปั่นเพิ่นกินเพิ่นอยากตัวเนาะ
อืม
เก็บไปเอาของเพิ่นมากิน
อืมเอา
หาเอาไปตอนเพิ่นนะแม
เออ่ ฟังเด้อคุณ เอฟ ซี เอ้ยย่าบอกว่าสิอั่นเก็บผักเก็บหญ้าซะก่อนว่าซั่น
อืม
เอาไปฝากเพิ่นอยู่อั่นจำปาดงเนาะ
เขาไปชี้พอ
อืม อืม
อืมมื้อนี้โอ้ยหนาวหลายทั้งสิซักผ้า
บ่อ๋อเจ้าสิซักผ้า
อืม
ผ้าหยังผ้าอันที่เจ้าไปสอนมาน่ะบ่
ผ้านุ่งหั่นล่ะ
อ๋อ
มื้ออื่นจั่งไปดอก
โอเคย่าบ่เป็นหยังมื้อนี้ภารกิจหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอืม
อืม หนาวแท้ๆมื้อนี้เย็น
อากาศเย็นย่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะไปเก็บผักเก็บหญ้าซะก่อนว่าซั่น
อ่าเก็บผักเอาหยังมา
อืม อืม
ไปตอนไปฝากเพิ่น
ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ย่าก็บอกว่าพรุ่งนี้นะคะ
แซ่
จะไปวันนี้ก็จะไปเก็บผักเก็บหญ้าก่อน ย่าก็จะทำภารกิจของย่านะคะ อยู่ที่บ้านก่อนวันหนึ่งพรุ่งนี้ไปแน่ ๆนะคะ ก็เจอกันที่จำปาดงนะคะ ทุกคน
จะออกอันเอาออกก็ให้ย่อมเลย
ดูค่ะคุณ เอฟ ซี ปู่ผ่องนะคะ เอารถน้องน้ำมนต์นะคะ มาชาร์จแบตนะคะ พอน้องน้ำมนต์นะคะ ขับรถมาจอดไว้ปู่ก็จูงเข้ามาแล้วก็มาชาร์จแบตให้หลานนะคะ ก็ปู่ก็ทำเป็นประจำนะคะ คุณ เอฟ ซี ทำเป็นประจำนี่นะคะ ชาร์จแบตให้หลานนะคะ เท่าที่ป้าออนเห็นนะคะ
โอ้ยหนาวค่ะ
ชาร์จไฟมอเตอร์ไซค์ให้หลาน ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน สรุปวันนี้ย่าพาก็ไม่ไปนะคะจำปาดง ย่าพาจะขอทำงานนะคะชำระภารกิจทำภารกิจที่ที่บ้านก่อนพรุ่งนี้ค่อยไปนะคะ
ซักผ้าแล้วท้องลายก็จะออกไปหา
อ๋อ
เก็บผักเก็บหญ้า
อ่าอ่าโอเค โอเค เอาออกไปให้เขาโอ้
จนเขาจะเงี้ย
อืม ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าออนและก็ปู่ผ่องย่าพาด้วยนะคะ
เห็นแล้วบ่ทงอย่าง
สวัสดีค่ะ ทุ่งยางอย่าง
นั่นเด้อันกระเตาะกระไดคนยก